ก็คือตอนนี้เราเข้ามาช้านะคะ รอคนอื่นเขาเล่นอยู่ เรามาทัวร์ map กันดีกว่าค่ะทุกคน โอเค นี่เขาแจกฟรีอ่ะทุกคน ว้าว มีตัวละครอยู่ข้างหลังให้เลือกด้วย ว้าว ทุกคนน่ารัก เราอยากได้ตัวไหน ใจจริงๆเราอยากได้ตัวไหน อยากได้หลายตัวเลยแหละ โอ้โห สวยมากเลย เราชอบผมพวกประมาณสีขาวๆเนี่ย แบบไหนดี ไม่เอาแบบใส่แว่นนะทุกคนไอ้ เกือบโดนไปแล้วเชียว เอาแบบนี้ก็แล้วกัน แต่ว่ามันเป็นหน้ายิ้มอะ เอาแบบไหนดีอะทุกคน เอาให้เลือกแบบเนี้ยเอาแบบ เราให้เขาสุ่มกันไปเลยนะทุกคน โอเค ได้สักทีค่ะทุกคน เอาพอด่านนึงเขาก็จะเปลี่ยนกันเลย เร็วเร็วเร็ว dark blue dark blue ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่า โอเคถูกค่ะทุกคน อยู่ใกล้ๆเลย ต่อไป green green ทำไมทำไมต้องไปไกลด้วย โอ้ทุกคนรอดนะคะรอด เราแต่งเป็นเจ้าขนมตุ๊กตา A E I O U นะคะทุกคน โหอยู่ใกล้ๆนี่เอง แต่งเป็นเจ้าผมเจ้าตุ๊กตา E E I O U ค่ะ เร็วๆ gray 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 เกือบไม่ทันทุกคน มีแต่คนไปหมกมุ่นอยู่ตรงนั้น orange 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 หล่นแน่หล่นแน่เห็นไหมบอกแล้วทุกคนหล่นแน่เราไม่กระโดดไม่กระโดดไม่กระโดด close เลย โอเคเราก็จะไปตรงนู้นต่อนะคะ ที่มันมีเสื้อของ มีพวกของขายค่ะทุกคน เนาะ ว้าเอาแบบนี้ดีกว่าน่ารัก อยากได้ทำยังไงอ่ะ อ๋อมันต้องซื้อ ไฟคอย ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะทุกคน เอาหมวกก็ได้ หมวกก็ได้อ๋อมันต้องใช้ Robux ซื้อทุกคน เราไปจากตรงนี้ดีกว่า close ไปจากตรงนี้เราต้องหายตัวไป บางคนเขามีไอ้พวกแบบ วี ไอ พี ค่ะทุกคน แบบนี้น่าจะอะไร โอ้นี่คือท่าหมุนนะคะ เต้นไป มี shop ให้ซื้อ โอ้โห Robux อีกแล้ว อะไรๆก็ Robux โอเค เขาได้ไปยืนเต้นอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เต้นด้วยปังปังเอาเอาเอาอะไรเนี่ย ท่าอะไรเนี่ยอ๋อท่าติดคุก แล้วก็เราก็เต้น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 โอ้โห มีคนเต้นตามด้วย มาเต้นเต้นเต้นเอาเอาแบบไหนดี เอาแบบนี้ดีกว่าทุกคน มีแต่คนเลือกอู้มีแต่คนเลือกแบบเนี้ย แบบนั้นก็ได้เลยทุกคน ครั้งนี้เราต้องทำให้ได้ เราต้องรอดได้แล้วสักครั้งหนึ่งทุกคน Dark green dark green dark green dark green หืมเฮ้ยแบบน้องลงมาน่ารักดีนะทุกคนนะ black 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 ตาย ตายแน่ มันไม่ได้สักทีทุกคน โอเค โอเค map เราจะมาเล่นทั้งหมดในสอง map นะคะทุกคน โอเค โอเคแต่เดี๋ยวเราจะไป อืม เดี๋ยวเราเล่นแบบนี้ให้เสร็จเลยก็แล้วกัน คลิปนี้น่าจะแค่ห้านาทีเลยมั้ง อืม สีไม่ก็เราต้องดู ถ้าบางคนตาบอดสีก็จะไปไม่ทันนะทุกคน อ๋อเราเลเวลสามอยู่นะทุกคน แล้วไอ้ตังค์นี่มันซื้ออะไรได้บ้าง อันนี้มันต้อง แล้วมันจะให้ตังค์มาทำไมอ่ะตังค์ที่แท้ซื้ออะไรก็ไม่ได้ ซื้อที่แท้ซื้ออะไรก็ไม่ได้แล้วมันจะให้มาทำไม เขาได้ไปยืนเต้นเหรอ